ครับสวัสดีครับนี่บอกพี่น้องที่ว่าต้น ต้นอย่างที่ว่าต้นผงชูรสอ่ะ นี่บอกที่แวะมาชมมาให้กำลังใจ อันที่เห็นหมากอยู่บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นนั่นหมากไม้เลยครับหมากตะกร้อ ตะกร้อบ้านพ่อ เป็นใบแบบนี้บอกครับ แต่ว่า ผมเคยไปเด็ดเนี่ยเนี่ยต้นนี้เนาะ ต้นผงชูรสจังหน่อยก็สิเจ็บไปลวกล่องเบิง นะเอาไปใส่ต้ม แต่ว่าต้มไก่ผมบ่ได้เอาใส่ใบนี่นะ ใบผงชูรสก็เลยเอามาปลูก ไว้ข้างบ้านกำลังเป็นยอดเป็นบ่เนี่ย ยอด เป็นยอดแล้ว ดอกยัง ดอกซ้อน มาใส่มุมเลยกันนะบ่มีสถานที่ปลูก กะคันเอาไปไว้สวนมันก็มีหลายได้อยู่สวนแม่นบ่ ผมเคยไปเด็ดไปเด็ดล่องเมืองอ่ะมันมียางนะครับมียางแล้วก็ มียางแล้วก็มาติดมือผม มามาติดมือ ครับสวัสดีครับนี่บอกพี่น้องที่ว่าต้น ต้นอย่างที่ว่าต้นผงชูรสอ่ะ นี่บอก ใบผงชูรสก็เลยเอามาปลูก ไว้ข้างบ้านกำลังเป็นยอดเป็นบ่เนี่ย ยอด เป็นยอดแล้ว แต่ว่าบ้านผมเอิ้นว่าเพิ่นเห็นแต่เพิ่นเอิ้นว่าต้นผงชูรส <laughs> เอารสกับรสเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับ แม่นบ่ ผมเคยไปเด็ดไปเด็ดล่องเมืองอ่ะมันมียางนะครับมียางแล้วก็ มียางแล้วก็มาติดมือผม มามาติดมือผมก็จะมีแต่กองทีละ บ้านกีฬา <laughs> ขอบคุณหลายๆครับโชคดีมีความสุขทุกคนทุกคนครับสวัสดีครับ ใบผงชูรสก็เลยเอามาปลูก ไว้ข้างบ้านกำลังเป็นยอดเป็นบ่เนี่ย ยอด เป็นยอดแล้ว ปลานะ จะเป็นหนึ่งใส่ปลาลงเมืองจะเป็นยังไง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ สมุนไพรแบบนี้ก็ต้องเอาไว้เก็บไว้ เพื่อนเลื่อนต้นใบผงชูรสเลย ก็เลยเอามาปลูกไว้มุม เอามาปลูกไว้ล่องเมือง ครับสวัสดีครับนี่บอกพี่น้องที่ว่าต้น ต้นอย่างที่ว่าต้นผงชูรสอ่ะ นี่บอก แต่ว่าใบผงชูรสบ่บ่ได้ เอาไปลวกกินล่องเมืองนะเอาไปลวกล่องเมืองนะผมมากะกระแซบอยู่กินกับปนกับที่แวะมาชมมาให้กำลังใจ อันที่เห็นหมากอยู่บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นนั่นหมากไม้เลยครับหมากตะกร้อ ตะกร้อบ้านผม บ่ให้ผู้ใดตัวใดนะว่า ก็เอาไปลองเบิ่งแต่ว่ายางเพิ่นนั่น ติดมือน่ะคันนะครับเพิ่นว่าอย่าให้ยาง บ่ให้ผู้ใดตัวใดนะว่า ก็เอาไปลองเบิ่งแต่ว่ายางเพิ่นนั่น ติดมือน่ะขั้นนะครับต้นไม้ยาหายางก็เลยเอามาปลูกไว้มุม เอามาปลูกไว้ล่องเบิงแม่นบ่ ผมเคยไปเด็ดไปเด็ดล่องเบิงอ่ะมันมียางนะครับมียางแล้วก็ มียางแล้วก็มาติดมือผม มามาติดมือขั้นนะครับ แต่ว่าเห็นเพิ่นเอาไปใส่ ต้มไก่ต้มปลานะ เพิ่นว่ามันแสบ เพิ่นเลื่อนต้นใบผงชูรสเลย ติดมือครับ ผมแบบไม่บายแบบนี้ เอามาลวก ผมมาลวกล่องเบิง เอาไปใส่ต้มไก่ได้มันก็ต้องลวกได้ผมมาเอาปลานะ จะเป็นหนึ่งใส่ปลาล่องเมืองจะเป็นยังไง <laughs> เนาะพี่หลังเนาะ สมุนไพรแบบนี้ก็ต้องเอาไว้เก็บไว้ผมก็จะมีแต่กองทีละ บ้านกีฬา <laughs> ขอบคุณหลายๆครับโชคดีมีความสุขทุกคนทุกคนครับสวัสดีครับ ติดมือครับ ผมแบบไม่บายแบบนี้ เอามาลวก ผมมาลวกล่องเบิง เอาไปใส่ต้มไก่ได้มันก็ต้องลวกได้ผมมา เห็นลูกหลานเพิ่นเขาเอาไปใส่แต่ผมเอาใบเอ็น ใบมะเขียบไหมพี่น้องใบมะเขียบใส่ก็แซ่บนะ ยังแซ่บ เนี่ย ครับสวัสดีครับนี่บอกพี่น้องที่ว่าต้น ต้นอย่างที่ว่าต้นผงชูรสอ่ะ นี่บอก แต่ว่าเวลาเขาจะ เอาไปกินสดๆอ่ะมันมันเอาอย่างก็เลยเอามาใส่นี่ไหมมุมนี่ นะขอบคุณหลายๆผู้ใด ครับสวัสดีครับนี่บอกพี่น้องที่ว่าต้น ต้นอย่างที่ว่าต้นผงชูรสอ่ะ นี่บอก แต่ว่าเวลาเขาจะ เอาไปกินสดๆอ่ะมันมันเอาอย่างก็เลยเอามาใส่นี่ไหมมุมนี่ นะขอบคุณหลายๆผู้ใด แต่ว่าบ้านผมเอิ่นว่าเพิ่นเห็นแต่เพิ่นเอิ่นว่าต้นผงชูรส <laughs> เอารสกับรสเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับก็เลยเอามาปลูกไว้มุม เอามาปลูกไว้ล่องเบิง ใบผงชูรสก็เลยเอามาปลูก ไว้ข้างบ้านกำลังเป็นยอดเป็นบ่เนี่ย ยอด เป็นยอดแล้ว เป็นใบแบบนี้บอกครับ แต่ว่า ผมเคยไปเด็ดเนี่ยเนี่ยต้นนี้เนาะ ต้นผงชูรส ครับสวัสดีครับนี่บอกพี่น้องที่ว่าต้น ต้นอย่างที่ว่าต้นผงชูรสอ่ะ นี่บอกปลานะ จะเป็นหนึ่งใส่ปลาลงเมืองจะเป็นยังไง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ สมุนไพรแบบนี้ก็ต้องเอาไว้เก็บไว้ปลานะ จะเป็นหนึ่งใส่ปลาลงเมืองจะเป็นยังไง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ สมุนไพรแบบนี้ก็ต้องเอาไว้เก็บไว้ ใกล้ๆอยากได้ก็มาเอาไปปลูกเด้อ นะครับเนี่ย ขั้นนะครับ แต่ว่าเห็นเพิ่นเอามาใส่ ต้มไก่ต้มปลานะ เพิ่นว่ามันแซ่บ เอิ้นผงชูรสแต่ว่าบ้านเพิ่นจะเอิ้นเอิ้นต้นนี่หยัง อันผู้ใดรู้ รู้ภาษาไทยก็บอกแม่นี่ต้น แต่ว่าใบผงชูรสบ่บ่ได้ เอาไปลวกกินลองเบิ่งนะเอาไปลวกลองเบิ่งนะผมมาก็ก็แซ่บอยู่กินกับป่นกับขั้นนะครับ แต่ว่าเห็นเพิ่นเอามาใส่ ต้มไก่ต้มปลานะ เพิ่นว่ามันแซ่บ แต่ว่าใบผงชูรสบ่บ่ได้ เอาไปลวกกินลองเบิ่งนะเอาไปลวกลองเบิ่งนะผมมาก็ก็แซ่บอยู่กินกับป่นกับใกล้ๆอยากได้ก็มาเอาไปปลูกเด้อ นะครับเนี่ยแม่นบ่ ผมเคยไปเด็ดไปเด็ดลองเมืองอ่ะมันมียางนะครับมียางแล้วก็ มียางแล้วก็มาติดมือผม มามาติดมือปลานะ จะเป็นหนึ่งใส่ปลาลองเมืองจะเป็นยังไง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ สมุนไพรแบบนี้ก็ต้องเอาไว้เก็บไว้ ก็เลยเอามาปลูกไว้มุม เอามาปลูกไว้ลองเมือง เป็นใบแบบนี้บอกครับ ก็ว่า ผมเคยไปเด็ดนี่นี่ต้นนี้เนาะ ต้นผงชูรสแต่ว่าบ้านผมเอิ้นว่าเพิ่นเห็นแต่เพิ่นเอิ้นว่าต้นผงชูรส <laughs> เอารสกับรสเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับ เป็นใบแบบนี้บอกครับ ก็ว่า ผมเคยไปเด็ดนี่นี่ต้นนี้เนาะ ต้นผงชูรส แต่ว่าใบผงชูรสบ่บ่ได้ เอาไปลวกกินลองเบิ่งนะเอาไปลวกลองเบิ่งนะผมมาก็ก็แซ่บอยู่กินกับป่นกับแม่นบ่ ผมเคยไปเด็ดไปเด็ดลองเมืองอ่ะมันมียางนะครับมียางแล้วก็ มียางแล้วก็มาติดมือผม มามาติดมือปลานะ จะเป็นหนึ่งใส่ปลาลองเมืองจะเป็นยังไง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ สมุนไพรแบบนี้ก็ต้องเอาไว้เก็บไว้แม่นบ่ ผมเคยไปเด็ดไปเด็ดลองเมืองอ่ะมันมียางนะครับมียางแล้วก็ มียางแล้วก็มาติดมือผม มามาติดมือที่แวะมาชมมาให้กำลังใจ อันที่เห็นหมากอยู่บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นนั่นหมากไม้เลยครับหมากตะกร้อ ตะกร้อบ้านบ่ เป็นใบแบบนี้บ่ครับ ก็ว่า ผมเคยไปเด็ดนี่นี่ต้นนี้เนาะ ต้นผงชูรส ใบผงชูรสนะครับก็เลยเอามาปลูก ไว้ข้างบ้านกำลังเป็นยอดเป็นบ่เนี่ย ยอด เป็นยอดแล้ว ที่แวะมาชมมาให้กำลังใจ อันที่เห็นหมากอยู่บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นนั่นหมากไม้เลยครับหมากตะกร้อ ตะกร้อบ้านผมก็เลยเอามาปลูกไว้มุม เอามาปลูกไว้ลองเบิง เห็นลูกหลานเพิ่นเขาเอาไปใส่แต่ผมเอาใบเอ็น ใบมะเขียบไหมพี่น้องใบมะเขียบใส่ก็แซ่บนะ ยังแซ่บ เนี่ย ครับสวัสดีครับนี่บอกพี่น้องที่ว่าต้น ต้นอย่างที่ว่าต้นผงชูรสอ่ะ นี่บอกแต่ว่าบ้านผมเอิ่นว่าเพิ่นเห็นแต่เพิ่นเอิ่นว่าต้นผงชูรส <laughs> เอารถกับรถเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับแต่ว่าบ้านผมเอิ่นว่าเพิ่นเห็นแต่เพิ่นเอิ่นว่าต้นผงชูรส <laughs> เอารถกับรถเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับนะครับ เก็บไว้ก็ได้เอามาปลูกมาปลูก